วัดศรี มงคลพี่น้องบ้านท่าโพพี่น้องเอ้ยอย่าลืมพี่น้องครับว่าเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่นะพี่น้องเด้อมื้อนี้มาบุญพี่น้องเที่ยวงานบุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังหน่อยเฮาจังเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องโอ้พ่อค้าชาวขายหลายพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอด ข้างพอดีพี่น้องข้างเรียบร้อยฐานบั้งไฟพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แดดมุกเท่าพี่น้องเอ้ยฮ้อนเอ้าเออ เห็นบ่พี่น้องบั้งไฟก็ บ่ต้องไงว่าคือสิบ่มีดอกไฟล้านเนาะบ่ไงว่า ก็สิมีแค่บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนแบบว่าบั้งไฟแสนก็บ่มีหรอกมีแต่บั้งไฟหมื่นนี่แหละว่าไงว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องว่าเพิ่นสิจุดจักโมงบ่ จังไดบ่ แต่ว่าฐานก็คือฐานน้อยๆหนึ่งพี่น้องก็คือบ่ใหญ่ปานใด จักหน่อยจังมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไฟกำลังขึ้นฐานพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเลยบั้งแรกนะพี่น้องเนี่ยบ่าวดงใหญ่มาทันเวลาพอดีพี่น้องว่างานกินข้าวพี่น้อง จากบ้านบ่าวดงใหญ่มาประมาณไอ้ประมาณบ้านนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบกิโลได้พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นใกล้เด้ไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยเป็นหยังวัดเตจังมาวัดเตเพราะว่าอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ่ายแล้วก็พอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องนะเออ ย้ำอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามและกดหมากกระดิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่ออัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเลยผลงานผลงานบั้งแรกพี่น้องเป็นยังไงเนาะสิขึ้นหรือสิจังใดบ่ดอก บ่จักทีมงานเด้อพี่น้องเด้อจักทีมงานอีหยังเนาะบ่าวดงใหญ่บ่ได้ค่อยไปสอบถามพี่น้องเพราะว่าบ่าวดงใหญ่บ่คุ้นเคยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ที่หลายบั้งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อสายฟืนสายไฟพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อดงใหญ่ก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเออเป็นหยังวัดตีบ่าวดงใหญ่บ่เคยมาบ้านนี่จักเทื่อบ่คุ้นเคยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเลยพี่น้องประเทศนี่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง เพิ่นสิจุดบั้งไฟใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้สัญญาณพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง
มันเร็วอย่างนี้
เห็นว่า พี่น้อง บิดซ้ายบิดขวาเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวว่าตรงนี้ซูมไปเบิ่งพี่น้อง สุดปุดเลยพี่น้องเอ้ย บั้งไฟแสนก็มีพี่น้องเอ้ย นอนโคโลอยู่เห็นบ่พี่น้อง ทางพื้นอยู่คันเทนาพี่น้องเอ้ยที่แรกนึกว่าว่าไงนึกว่าแม่นบ่มีวันนี้เขาเจ้ามาได้ใส่บุดอก บางน่ะกำลังขึ้นฐานพี่น้องวันบางที่สอง บ่ทันได้จุดพี่น้องเดี๋ยวรอชมกันต่อไปแบบยาวๆพี่น้องแต่ว่าคือ ฝนกำลังสิตกพี่น้องเอ้ย เอา สิได้เบิ่งบ่เนาะคือจังใดบุดอก เดี๋ยวติดตามต่อไปพี่น้อง จุดพลุ เพิ่นจุดพลุได้พี่น้องในสัญญาณมันมักแรกพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได กลับเข้าบ้านเลยพี่น้องเลย โอ้บั้งไฟแสนกำลังไปพี่น้องเลยขึ้นฐานแล้วบั้งไฟแสนพี่น้อง บั้งไฟอิหยังดอกบ้านดอกใหญ่บ่ฮู้พี่น้องบั้งไฟสามขาพี่น้องหัวพญานาค นี่ก็บั้งไฟกันนะพี่น้องจักบั้งไฟหยังบ่าวดงใหญ่บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เข้าเมฆเลยพี่น้องเอ้ย มาซื้อจังหวะพี่น้องเอ้ยจังหวะ มาซื้อบ่าวดงใหญ่มาซื้อน้ำอ้อยพี่น้อง จอกนึงจอกเท่าไหร่ก่อนพ่อใหญ่ จอกห้าพันพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่ว่าผ้าแมบเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านเด้ ตกตามฤดูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังหน่อยเฮาจังไปเบิ่งบั้งไฟอีกพี่น้อง มันคือนั่นจุดที่บังนี่พี่น้องเอ้ย กำลังเอาขึ้นฐานพี่น้องเลย เขากำลังจุด สามขาพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งสามขาพี่น้อง
เอ๋เลย เอาบัตรนี้มาประจำการเด้อเจ้าเด้อบัตรนี้เด้อ นะ สิคาราโอเกะเด้อบัตรนี้นะ
เพราะว่าอย่าอย่าจับพอ เพราะมันก็จุด บั้งไฟสามขาเลยพี่น้อง ใหม่บ่เนาะ พ่อฟ้าแม่เหลี่ยมพี่น้อง บ่ครับบ่ใหม่พี่น้องบ่ใหม่ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย บั้งไฟหมื่นบ่ฮอดบั้งไฟแสนจ้ำพี่น้อง ไฟห้าหมื่น ถ่ายโมนิ่งโมนิ่งบน ถ่ายโมนิ่งละลายตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วพี่น้องสามขาพี่น้อง ถ่ายบ่ทันพี่น้อง สามขาพี่น้องถือกระเป๋าเล่นเลยฮะเนี่ย ว่านเงินเลยพี่น้องเอ้ย ต้องไปหาหมื่นว่านเงินพี่น้องเอ้ย ว่านเงินพี่น้องดอลลาร์ละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องใบดอลลาร์ครับใบหนึ่งร้อยหนึ่งดอลลาร์พี่น้อง ใบหนึ่งร้อยบาทกับหนึ่งดอลลาร์ มาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย จับตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไฟหาหมื่นพี่น้อง กำลังจุดพี่น้องเอ้ย โดนในจักหน่อยเด้อพี่น้องตัวนี้เพราะว่าบ่าวดงใหญ่ทายบ่ทันจักบังพี่น้องเอ้ยเวลาเขาเจ้าจุดพี่น้องเอ้ย บางนี่สิ กด ถ่ายยาวเลยบังนี่พี่น้องอย่าอย่าเฮ็ดพอนี่ล่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยว่าผิดว่าเธอก็ได้ ช่วงนี้ มากับลูกสาวพี่น้องเอ้ย เออ สาแท้นอบังนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง จูดดอกไม้ไฟเลยพี่เอ้ยจูดพลุพี่น้องเอ้ยให้สัญญาณพี่น้องเอ้ย อ๋อยดังค่อย หาเบิ่งบังไฟดีกว่าพี่น้องเอ้ย จวดอย่าชูนพอดล่ะ มากับลูกสาวพี่น้องเอ้ย อย่าชูนพ่อห่วย สัญญาณพี่น้องเอ้ยอ้าวคือแบบ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นละ ตกบ้านด้านไปแล้วพี่น้องเอ้ยว่าอยาก <laughs> อยากเขย่าพ่อที่ล่ะเออ ไปแล้วพี่น้อง เห็นประกายไฟป่ะพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้อง อาทิมอนผ่านกล้องบ่เห็นนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าดงใหญ่ แนมด้วยสายตามีไฟพี่น้องเลย อ่า เบิ่งกันไปอีกยาวๆพี่น้องเอ้ยบ่เบิดจักเที่ยดอกว่าดงใหญ่ว่า บั้งต่อไปกำลังขึ้นฐานพี่น้อง จักบั้งที่เท่าไรล่ะบ่าวดงใหญ่ ไล่ตาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้นับแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เออ ไล่ตาในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่าวดงใหญ่บ่มีงบพี่น้อง อ่าเบิ่งแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศพี่น้อง มีหอกระเจ้ามา มาพาบักจานพี่น้องเอ้ย แค่บ้านไหนดอกพี่น้องบ้านดงใหญ่บ่ได้ถามเบิ่งอาจสิบ้านดงไฟบ่ ฝนตกตามฤดูกาลนะพี่น้องเด้อ เบิ่งมาไฟต่อพี่น้องฝนก็เริ่มปล่อยๆมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ยาวเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ เวลาก็ค่ำไปเลยพี่น้องตอนนี้เวลาประมาณ สิบหกโมงเลยพี่น้องเอ้ยหรือสิบหกนาฬิกานั่นเองพี่น้อง เอ่อค่ำไปเลยพี่น้องเอ้ย ผ่านบั้งไฟขึ้นก็ยังเล่นขี้ตมเล่นน้ำพี่น้อง ไม่ยังสิบ่มีไอ้นี่ยังกะ มี อยู่ไสอยู่ไสกะบ่ มีความสุขต่อบ้านนอกนะพี่น้องเด้อ ชุ่มเย็นพี่น้องอากาศโปรดโปร่งท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบั้งไฟต่อพี่น้องว้าวหลาย น้ำค้านหูผู้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออนี่ก็ ผู้นั่นกะไม่อ้ายน้อง แม่อ้าทั้ง เป็นเงินสามต้น ต้นที่หนึ่ง อุทิศให้ดวงวิญญาณของแสงกอง และท้าวสุนัข ต้นที่สองอุทิศ อุทิศให้ แม่น้อยธรณี
กินข้าวรอเบิ่นเบิ่งเบิ่งกินข้าวรอซะก่อนพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลัง เขียนชื่อบั้งไฟพี่น้องมากินข้าวบรรยากาศกินข้าวพี่น้องเลย ตามทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านท่าโพพี่น้องเลย พูนเห็นบ่พี่น้อง มองลี่มองลบง่ายพี่น้องมันกว้างเดิน อ้าวบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยเขาเมฆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไงว่าคือสิบ่ได้เบิ่งหลายดอกพี่น้องฝนตกแล้วบ่ได้ไงก็สิถิ่มท้ายด้วยคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะบังนี่นะ ฝนมันตกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันฝนตกอีหลีบ่ได้ไง ให้เบิ่งซำนี้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวไปละพี่น้องเอ้ยโชคดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องเด้อเออพระเจ้าจูดบั้งแก๊สพี่น้องเอ้ยอ้าวไปน้องพี่น้องเว้าหลายยาวฝนมันตกพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย กลับมาตรงไงกันยากลูกสาวในพี่น้องเอาไปละบัดนี้